สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ xdoc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov มาให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ rov Info ห้า เรื่องที่คนเล่นป่าต้องรู้ สำหรับซีรีส์ ห้า เรื่องที่ทุกคนต้องรู้เนี่ย อันนี้จะเป็นตำแหน่งสุดท้ายแล้วนะ ก่อนหน้านี้พี่ได้ทำ Carry Support Off Lane และ Mage ไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากใครยังไม่ดูเนี่ยกลับไปดูใน playlist rov Info ได้นะครับ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายอย่าง Jungle นะตำแหน่งที่ถือว่ามี potential เกือบที่สุดของ team fight แล้วนะฮะ ไปวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า ห้า เรื่องที่คนเล่น jungle หรือป่าต้องรู้เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งข้อมูลอันนี้เนี่ยมาจาก Official นะครับ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ สิ่งที่ต้องทำใน สอง นาทีแรก อย่างที่บอกมาตลอดนะว่าช่วง สอง นาทีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของทั้งทีม โดยเฉพาะตำแหน่ง jungle นะ เนื่องจากใน patch ปัจจุบันเนี่ยการทำเกมอะไรก็ตามในช่วงต้นเกมเนี่ยเกิดจากตำแหน่ง jungle นะฮะ ดังนั้นความเนียนกริบของการเล่นแล้วก็กลยุทธ์ในช่วง สอง นาทีแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเป็นอย่างสูง อันนี้ก็จะมี สี่ ข้อนะเริ่มที่ข้อแรกนะครับ เริ่มฟาร์มฝั่งตรงข้ามกับเลนที่ต้องการทำเกม เพื่อโอกาสการสังหารสำเร็จสูงสุด พูดง่ายๆ ถ้าหากเราต้องการไปทำเกมเลนไหนเนี่ยให้ฟาร์มฝั่งตรงข้ามก่อน ป่ามันแบ่งเป็นสองซี่ มี buff สองสีนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาแนะนำว่าฮีโร่บางตัวอย่างป่าที่เป็น damage เวทเนี่ยจริงๆมันจะต้องเริ่มฟาร์มที่ buff ฟ้าใช่ปะแต่มันก็ไม่เสมอไปนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยโฟกัสที่เลนไหน ยกตัวอย่างเช่นฝ่ายศัตรูเนี่ยมี carry ขาตาย แล้วก็ support เนี่ยกัน carry ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็เริ่มฟาร์มจากที่ offlane ก่อนแล้วไปจบที่เลน carry พอฟาร์มเสร็จเราได้ gank เลยเออหรือในอีกกรณีหนึ่งที่ offlane เนี่ยมีฮีโร่ที่แบบชอบสู้กันบ่อยๆ เช่นฟอร์เรนทาจิหรือเวเรสเราก็ไปจบเลนนั้นได้เพื่อไปปิด damage ต่อมาข้อที่ สอง ช่วย mage เคลียร์เลนกลางเพื่อเสริมการเงิน โดยทั่วไปเนี่ยตำแหน่ง jungle เนี่ยจะมา tag เลนกลางใช่ปะซึ่งถ้า tag แบบนี้มันหมายความว่าเราจะดูดเงินของ mage ถูกปะแต่ใน patch นี้เนี่ยมันแก้ได้ถึงแม้ว่าป่าจะ tag กลางเนี่ยแต่ mage ก็สามารถไปช่วยป่าเนี่ยฟาร์มในป่าได้เออซึ่งถ้าช่วยแบบนี้เนี่ย mage ก็ไม่เสียเวลมากเกินไปแล้วป่าเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้น ต่อมานะครับข้อที่ สาม พยายามเก็บ Objective ตัวแรกให้ได้ คือถ้าเก็บได้เนี่ยเออเงินนำ snowball อะไรต่างๆใช่ปะแต่ว่าถ้าหากต้นเกมเนี่ยสู้ไม่ได้ ก็แนะนำว่าให้เก็บ Objective ฝั่งตรงข้าม เช่น ถ้าเขา fight เอา Abyssal Dragon ชนะ เราก็ไปเก็บ Dark เงี้ยในช่วงต้นเกมอย่างที่บอกว่า jungle เนี่ยต้องโฟกัสเพราะเราเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงไงจะปงจะเปิดจะทำอะไรเนี่ยเพื่อนจะตามได้ ดังนั้นเราเนี่ยต้องมีความระมัดระวังในช่วงต้นเกม เพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยถึงเสียเปรียบก็เปรี้ยวเข้าไป fight เข้าไปแย่ง object ใช่ไหมนอกจากไม่ได้อะไรเนี่ยเราอาจจะตายแล้วพาเพื่อนมาตายด้วยอะไรเงี้ยซึ่งในช่วง สอง นาทีที่ Abyssal Dragon เกิดเนี่ยถ้าหากทีมไหนได้ไปเนี่ยตำแหน่งที่เหลือเนี่ยจะเวลสี่พอดี ซึ่งถ้าหากเขามี ulti พร้อมกันแล้วทีนี้เราเข้าไป fight แล้วเราแพ้ใช่ไหมโอกาสตายเยอะมาก นี่ก็เป็นเหตุผลครับที่ถ้าหากเรารู้ว่าเออสู้ไม่ได้ เราไปเก็บ Dark ก็ได้ หรือในกรณีที่ฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยเป็นฮีโร่ late game เอออันนี้สู้ไม่ได้แน่นอนต้นเกมใช่ปะก็ไปโซน Dark เก็บ Dark และสุดท้ายข้อที่สี่นะครับเลี่ยงการเสียเลือดโดยที่ไม่จำเป็น เพื่อความพร้อมในการ fight ช่วงฟาร์มเสร็จหรือมังกรเกิด ในหลายครั้งที่ตำแหน่งป่าเนี่ยถูกปั่นป่วนโดย mage และ support ของอีกฝ่าย ดังนั้นเราเนี่ยจะต้อง save เลือดในช่วง สอง นาทีแรกนะ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าใคร contest มังกรตัวแรกได้เนี่ยก็จะได้เปรียบ ถ้าเลือด low เนี่ยมันก็มีโอกาสตายใช่ไหมเออ save ไว้ก่อน ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเจอการปั่นป่วนป่าจาก mage แล้วก็ sup อีกฝ่ายเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือต้องโฟกัส buff ที่ยังไม่ตี หรือกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยแหลมเข้ามาในโซนของเราลึกเกินไป แล้วเราเนี่ยมี buff แดง ถ้าหาโอกาสปิด job ได้ก็ปิดเรียกเพื่อนได้เรียกนะฮะคือถ้าถูกเวทเนี่ยเราต้องวางแผนว่าต้องทำยังไงต่อ gank ไหมช่วยกันไหมอะไรแบบนี้นะฮะต่อมาหัวข้อที่ สอง ก็คือการทำเกม การทำเกมเนี่ยเป็นหนึ่งในหน้าที่สำคัญของตำแหน่ง jungle ฮีโร่ jungle ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นประเภท assassin ซึ่งมันจะเก่งในการโฟกัสในการสังหารฮีโร่ตัวใดตัวหนึ่งดังนั้นถ้าเราสร้างจังหวะเราทำเกมได้แล้วเรา kill สำเร็จเนี่ยก็จะส่งผลให้แบบเกมนั้นก็จะเล่นสบายนะครับเพราะเรานำไงลองสังเกตดูเกมไหนที่ป่าแบบว่า kill ไม่ค่อยได้ assist ไม่ค่อยได้เนี่ยสกอร์น้อยๆเนี่ยซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้คือจนพอจนเสร็จเราก็ตามไงเหนื่อย และการทำเกมเนี่ยมี สี่ หัวข้อนะครับข้อแรกก็คือเลือกเลนที่มีโอกาสสำเร็จสูงสุดเช่นเลน Dark Slayer ที่มีฮีโร่อีกฝ่ายหลุดตำแหน่งแม้ว่าฮีโร่ jungle จะสามารถสังหารฮีโร่ mage และ carry ได้อย่างง่ายได้แต่ว่าเราก็ต้องประเมินสถานการณ์นะว่าในตอนนั้นเนี่ยเรา kill ได้จริงหรือเปล่าเพราะอย่าลืมอีกฝ่ายก็มี sup กับมีป่าไว้ซ้อนเหมือนกันดังนั้นในบางสถานการณ์เนี่ยการเล็งเลน Dark ของอีกฝ่ายเนี่ยมันง่ายกว่าเพราะเลนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น solo lane ไงบางทีก็อาจจะชะล่าใจว่าเฮ้ยไม่มีใครมาซ้อนหรอกอะไรอย่างนี้คือถ้าเรายิ่ง kill ได้ kill ได้เนี่ยแน่นอนว่าเงินนำ vision นำเลนเนี่ยแข็งกว่าก็จะได้เปรียบนะฮะแล้วถ้าเราไป gank ถูกจังหวะเนี่ยคือบอกเลยว่าเก็บง่ายมากๆนะไม่ว่าเลนไหนต่อมาข้อที่สองนะครับเข้า fight โดยไม่ตายเข้าได้ต้องออกได้ด้วยเอออันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าการตายของตำแหน่ง jungle เนี่ยมันจะทำให้ทีมเราจนลงทันทีซึ่งในข้อนี้เนี่ยเราต้องอาศัยประสบการณ์นะเราต้องกะดูว่าเอ้ย fight นี้แหละเราเข้าไปไหวไหมเราจะรอดกลับมาไหมการเข้าไป โอ พี ฝั่งตรงข้าม kill ได้แต่ว่าตายเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะเพราะกว่าเราจะเกิดป่าอีกฝ่ายเนี่ยฟาร์มไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วดังนั้นครับอย่าหิวนะกินข้าวมาก่อนเล่นนะครับเพราะทุกนาทีในเกมหมายถึงเงินนะครับเพราะอย่างที่เรารู้ๆกันว่าตำแหน่ง jungle เนี่ยเราต้องหาเงินเก่งการหาเงินเก่งเนี่ยก็คือเราต้องฟาร์มอย่างสม่ำเสมอมีส่วนร่วมกับ team fight ได้ kill ได้ assist เออต่อมานับข้อที่ สาม ก็คือหาจุดล้วงจาก minimap เดินหลบ vision ฝ่ายตรงข้ามอย่างที่เคยแนะนำไปในตำแหน่ง offlane นะว่าการเดินหลบ vision หรือเดินเข้าพุ่มเนี่ยมันมีประโยชน์กับทุกตำแหน่งเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยศัตรูจะมองเราไม่เห็นในผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขาจะสามารถใช้ประโยชน์จากพุ่มได้มากเออไม่ว่าจะเป็นการดักการล้วงหรือแม้แต่การหลอกก็ตามตำแหน่ง jungle ที่มีชั้นเชิงอ่ะต้องทำอะไรแบบนี้เป็นเพราะว่าถ้าการที่เราวิ่งเข้าไปฆ่าง่ายๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราฆ่าอยู่ดีถูกปะต้องดักพุ่มหาจุดล้วงจาก minimap นั่นเองฮะจะโชว์เหนือโชว์ outplay ต้องตรงดีนะเห็นไหมการเล่นตำแหน่ง jungle เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคือมันต้องอาศัยแบบ skill play อาศัยประสบการณ์มากๆต้องหูตาไวต้องคิดไวว่าต้องทำอะไรอ่ะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยตำแหน่ง support ไม่สามารถหาข้อมูลหรือว่าเปิด vision ให้เราได้ตลอดเวลาเราก็ต้องทำเองบ้างต่อมาข้อที่สี่นะครับหากเล่น assassin ให้เน้น carry และ mage หากเล่นตัวตีไกลก็เน้นตัวที่ทำ damage ง่ายที่สุดฮีโร่ jungle ที่เป็น assassin เนี่ยมักจะเป็นฮีโร่ที่เคลื่อนที่ได้เร็วเคลื่อนที่ไวข้ามสิ่งกีดขวางได้เก่งด้วย ability แบบนี้ป่า assassin เนี่ยจะเป็นตัวที่เก็บตัวหลงเก็บตัวหลุดตำแหน่งได้ดีซึ่งตัวที่ปิด job ง่ายก็คือ mage กับ carry อ่ะซึ่งมันเป็น domino effect นะถ้าหาก เขาถูกล้วงครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะทำให้ carry กับ mage เนี่ยไม่ค่อยเปรี้ยวเขาจะระวังตัวไม่กล้าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเท่าไหร่นะฮะและในอีกกรณีหนึ่งที่เล่นฮีโร่ jungle ที่โจมตีไกลๆเช่นทูเลนเอรันดอร์หรือซีเนสเทรียพวกนี้เนี่ยสาด skill ไปได้เรื่อยๆดังนั้นเราก็โจมตีต่อเนื่องไปเลยจ้ะต่อเลือดฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเขาไม่ไหวเขากลับเองนะหรือถ้าเราเห็นโอกาสเราก็ kill ได้เลยต่อมานะครับข้อที่สามคือการหาเงินอย่างที่รู้กันว่าตำแหน่งป่าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่พึ่งพาการเงินเป็นอย่างสูงจะซื้อของจะเอาเพอะไรเนี่ยต้องมี item item ก็มาจากการเงินที่เราฟาร์มนั่นเองเวลาเราดูทัวร์นาเมนต์เนี่ยนักพากย์เนี่ยนอกจากดู item แล้วเนี่ยเขาจะดูเงินโดยภาพรวมซึ่งเขาจะวิเคราะห์ได้ว่าป่าฝั่งไหนเนี่ยได้เปรียบป่าฝั่งไหนมีโอกาสชนะมากกว่าดังนั้นใครหาเงินเก่งกว่าใครเก็บเล็กผสมน้อยได้มากกว่าก็จะได้เปรียบนะฮะซึ่งหัวข้อนี้ก็จะมีสี่หัวข้อย่อยนะหัวข้อแรกก็คือคอยเคลียร์ creep wave ที่ว่างในกรณีที่ mage หรือ offlane เนี่ยไปเติมเกมหรือว่าตายนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เข้าใจง่ายที่สุดที่ทำให้ป่ารวยก็คือการ tag creep wave ต่างๆนั่นเองเขาจะแนะนำว่าให้ tag creep wave ที่ลงหรือว่าในกรณีที่คนที่อยู่เลนนั้นเนี่ยตายหรือว่าไม่อยู่นะฮะถ้าเขาอยู่เนี่ยให้เขาทำไปอันนี้เราสังเกต minimap เลยถ้าหากมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งตายเนี่ยเราก็ใช้ mobility ของเราในตำแหน่ง jungle เนี่ยเข้าไปเคลียร์แทนได้เงินป้อมไม่แตกด้วยนะครับต่อมาข้อที่สองนะพยายามฟาร์ม creep สองกองรวมกันเพื่อเร่ง speed ฟาร์มฮีโร่ jungle หลายๆตัวเนี่ยมี skill ที่เป็น เอ โอ อี ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยฟาร์มสองกองพร้อมกันได้ยกตัวอย่างเช่นทูเลนมูราดเอรันดอร์หรือเวเรสซึ่งแน่นอนการทำอย่างนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นแล้วก็เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะต่อมาข้อที่สามทุกวินาทีคือเงินอย่าเสียเวลาดักจนไม่ได้ฟาร์มการดักในพุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องคำนึงความเป็นไปได้ด้วยนะดังนั้นในกรณีที่เราดักอยู่ใช่ปะเราคิดว่านานเกินเขาไม่มาแน่ๆเนี่ยกลับไปฟาร์มเลยดีกว่านะเสียเวลาเปล่าๆนะและมาขอย้ำกันอีกทีว่าเราเนี่ยห้ามตายถ้าตายเนี่ยเงินหยุดทันทีต่อมานะข้อที่สี่นะมีส่วนร่วมกับ fight ตลอดอันนี้ก็เข้าใจง่ายครับฆ่าเยอะ assist เยอะเงินเยอะนั่นเองซึ่งแน่นอนครับนอกจากที่เราเนี่ยฟาร์มทุกหลุมฟาร์มตลอดเวลาแล้วนั้นการเก็บ kill หรือ assist นี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะขึ้นมากนะฮะอย่างที่บอกถ้าไปตัด jungle ฝ่ายตรงข้ามอ่ะเงินเขาหยุดเรานำอีกซึ่งข้อนี้เนี่ยมันอธิบายดูเหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้ประสบการณ์ใช้ skill play มากๆเพราะว่าสไตล์การเล่น jungle แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันในแต่ละเกมก็ไม่เหมือนกันอีกดังนั้นใครเล่นตัวไหนเนี่ยไปฝึกเยอะๆถ้า fight วันนี้เราเข้าได้ไหมเราเข้าได้ขนาดไหนอย่าเบี้ยวเกินอย่าลึกเกินเพราะบางทีถ้าลึกเกินเนี่ยเราจะไม่รอดนะฮะต่อมาหัวข้อที่สี่ระหว่างเกมในระหว่างที่เกมดำเนินไปตำแหน่ง jungle เนี่ยก็จะมี detail แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ทำเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีมอันนี้ก็จะมีสี่หัวข้อย่อยนะข้อแรกก็คือตรวจสอบ buff ของป่าฝ่ายตรงข้ามตลอดเพื่อทำให้รู้ว่าเขาเนี่ยตี buff ตัวนั้นไปแล้วยังทำอย่างนี้เพื่อเราจะแย่งไงเออหรือถ้าไม่แย่งเนี่ยเราสามารถซุ่มตรง buff นั่นแหละดักฆ่าได้ในเกมเนี่ยถ้าเราเจอ jungle อีกฝ่ายเนี่ยเวทเก่งๆแย่งเก่งๆเนี่ยเห็นไหมป่าเนี่ยหายตลอดเวลาแทบจะไม่ได้ฟาร์มกันเลยนะฮะคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะรู้ว่าอ่ะตอนนี้สมมติทีมเราเนี่ยไปโผล่ห้าฝั่งเลนล่างเขาจะมาแย่ง buff เลนบนอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็มัวแต่บวกเราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมพอมาเช็ค buff อ่ะหายไปแล้วนะฮะหรือในอีกกรณีก็คือเราเนี่ยเก็บ object อยู่เขาเห็นเลยว่าอีกฝั่งว่างโดนแย่งเรียบร้อยนะฮะเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันดังนั้นก็พยายามตรวจสอบ buff ของอีกฝั่งต่อมาครับข้อที่สองก็คือป่าเคลียร์ objective ด้วยตัวเองได้อ่าไม่จำเป็นต้องรอให้เพื่อนมาช่วยตีนะครับเพราะเนื่องจาก item ป่าเนี่ยมันจะเสริม damage ในการตี creep ป่าแรงขึ้นถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับฮีโร่ป่าเนี่ยสามารถเคลียร์ object ได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ดังนั้นป่าเนี่ยสามารถทำคนเดียวได้ นอกเหนือเสียจากถ้าหากมีการ contest มีการ fight หรือว่าเราไม่แน่ใจว่าอีกฝั่งเนี่ยดักอยู่หรือเปล่าเอออันนี้ก็อาจจะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยได้เพราะ objective นี่แหละมันจะเสริม buff เสริมความแข็งแกร่งเสริมความได้เปรียบนะในทุกช่วงเวลาของเกมเลยนะฮะต่อมาข้อที่สามเคลียร์ creep wave ไกลหรือตัด wave creep เพื่อขัดขวางไม่ให้อีกฝ่ายขึ้นบ้าน การทำ wave เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้สถานการณ์ในเกมเนี่ยเปลี่ยนไป ซึ่งอันนี้เนี่ยพี่เคยทำคลิปวิธีจบบ้านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ main point ของคลิปนั้นก็คือการทำ creep wave นะไม่ว่าวิธีไหนนะฮะเพราะ creep wave เป็น key สำคัญที่ทำให้ป้อมฝ่ายตรงข้ามแตกนั่นเอง จะเห็นได้ว่าทีมไหนทำ wave creep ดีเคลียร์ creep ได้เร็วกว่า ก็จะเป็นทีมที่สามารถเลือกจังหวะ fight ได้ ซึ่งด้วย ability ของ Hero Jungle เนี่ยจะมี mobility สูงใช่ไหมเข้าไวออกไวดังนั้นในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะต้องรับหน้าที่ในการเคลียร์ creep wave ด้วยเออสมมติ fight กันอยู่เลนล่าง creep ดันเข้ากลางเนี่ยเราอาจจะต้องแบบปลีกเวลามาเคลียร์ creep กลางนิดนึงแล้วกลับไป fight ได้ถ้าทันอ่ะนะหรือถ้าไม่ได้เกิดการ fight แต่ว่าเราเป็นการแบบซื้อประกันไงเราก็ไปตัด creep wave หลังป้อมอีกฝั่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ pro player เนี่ยทำในแข่งเออดังนั้นแบบหลังๆเนี่ยถ้ามีโอกาสบางทีก็ไปตัด creep wave ทางหลังป้อมได้ หรือถ้าเอาแบบ play safe นะการตัด creep เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่กลางแม่น้ำเอาเป็นว่าแบบ safe แน่นอน vision ไม่โผล่แน่นอนนะต่อมาข้อที่สี่นะครับคอยดูเงินและ item ของอีกฝ่ายตลอดเวลา เพื่อการเข้า fight ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งการทำแบบนี้จริงๆ ทุกคนในเกมต้องทำแหละแต่เนื่องด้วยตำแหน่ง jungle เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เหมือนจะต้องแบกในบางครั้งถูกปะเราเนี่ยจะต้องดูว่าอีกฝ่ายเนี่ยมี item อะไรที่แบบเราเสียเปรียบไหมเราได้เปรียบไหมหรือเราเนี่ยออก item ได้เหมาะสมกับการเข้า fight แล้วชนะแล้วยังยกตัวอย่างเช่นเราเจอเวทสองคนในตำแหน่ง mage และป่าเวทก็แนะนำว่าควรจะออกยูเรียลแบร์หรือดาบม่วง ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เข้า fight ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเราเนี่ยตายยากขึ้น หรือในกรณีที่เจอป่ากับ offlane เป็น fighter รวมเป็นแท้งการออกมูรามาสะเจาะเกราะเนี่ยก็จะทำให้เข้า fight ได้ดีขึ้น หรือในอีกกรณีนึงอีกฝ่ายเนี่ยหยิบฮีโร่อย่างยอหรือเทวานัสที่เป็นฮีโร่ขาตาย ถ้าเป็นไปได้เราโฟกัสที่ตัวนี้ก่อนเนี่ยมันจะทำให้team fight อีกฝ่ายเนี่ยเป๋เลยเพราะไม่มี damage เออและสุดท้ายนะข้อควรทำข้อที่ ห้า นั่นก็คือกรณีโดน invade การ invade กับการเล่นป่าเนี่ยมันคู่กันเลยเว้ยเราก็เล่นป่าอีกฝ่ายเล่นป่าใช่ไหมฟาร์มมาแต่โซนตัวเองเนี่ยมันก็จะไม่มีความแตกต่างเขาต้องมาแย่งไงแล้วในการเล่นระดับสูงเนี่ยการ invade เหมือนจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับเราต้องดู buff ดูอะไรกันดีๆนะฮะซึ่ง จี เอ็ม เนี่ยก็มีแนะนำสามกรณีถ้าหากโดน invade กรณีที่ หนึ่ง ก็คือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมาคนเดียว ให้เรียกเพื่อนมาช่วยปิด damage กรณีนี้มีโอกาสเกิดขึ้นหลายรูปแบบนะครับเช่นกรณีมาคนเดียวมาบุก buff แดงในช่วงต้นเกมเอออันนี้เราก็ต้องดูว่าเราเนี่ยจะไล่หรือว่าจะทำไงต่อ หรือกรณีมาบุก buff ฟ้าเออซึ่งอาจจะสำคัญกว่าในฮีโร่บางตัว อันนี้เราต้องคิดแล้วว่าเรียกเพื่อนมาช่วยไหมหรือแค่ไล่ก็พอเพราะว่าบางทีเนี่ยไอตัวที่มาบุก buff ฟ้าเนี่ยถ้าหากเป็นแค่แท้งอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มที่จะไปแลกนะฮะปิดได้ก็ดีแต่ว่าถ้าเสียเวลาเกินไปเนี่ยเราฟาร์มดีกว่า กรณีที่ สองเขา invade มาหลายคน แล้วทีมเราเนี่ยไม่พร้อมสู้ง่ายๆเลยครับทิ้ง buff ครับอย่าไปเสียดายนะครับ scenario แบบนี้เนี่ยเกิดได้หลายสถานการณ์นะยกตัวอย่างเช่น ในช่วงต้นเกมขณะเราเก็บ buff แล้วอีกฝ่ายเนี่ยโถมมาหลายคนโอ้โหมาจังหวะเซอร์ไพรส์นะการที่เราดันทุลังสู้เนี่ยเราจะเสียทั้ง buff เสียทั้ง kill นะฮะดังนั้นถ้าเห็นลางไม่ดีเนี่ยหนี ลาก buff ออกแล้วไปฟาร์มอีกฝั่งเออหรืออีกตัวอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะก็คือการ fight กันเพื่อเอา objective อันนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเราไม่พร้อมเนี่ยเราพยายามขัดขวางให้ได้มากที่สุดแล้วเราหนีให้ทันเพราะไม่งั้นถ้าเราเปรี้ยวเข้าไว้หนึ่งห้าเนี่ยนอกจากเสีย object แล้วเราตายด้วยเสียเวลาเสียเงินด้วยจนลงไปอีกต่อมานะครับข้อที่สามนะครับควรเช็คพุ่มก่อนฟาร์มเสมอเพราะอีกฝ่ายมันอาจจะดักอยู่พุ่มข้าง buff ก็ได้ เนื่องจากฮีโร่ jungle ประเภท assassin ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเลือดค่อนข้างน้อย ถ้าหากเราเจอช็อตเซอร์ไพรส์ถูกดักถูกล้วงเนี่ยเราก็อาจจะตายได้เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ทำได้นะพยายามใช้ skill เช็คพุ่มหรือว่าเช็ค minimap ก่อน ซึ่งในเกม rov ของเราเนี่ยก็จะมีฮีโร่ assassin บางประเภทนะที่มี ability หรือเช็คพุ่มได้ง่ายนะยกอย่างเช่นทูเลนหรือเวเรสนะครับหรือบางตัวไม่มี skill เช็คพุ่มแต่เราเนี่ยเป็นตัวที่คล่องแคล่วสูงเข้าไวออกไวเออก็ทำได้เหมือนกันอารมณ์มี skill หนีอะไรแบบนั้นนะฮะโดยเฉพาะช่วงต้นเกมนะแนะนำว่าต้องเล่นให้ safe หน่อยเพราะถ้าอีกฝ่ายเนี่ยมีชั้นเชิงหรือว่าแบบหลอกเก่งซุ่มเก่งดักพุ่มเก่งเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยตายแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วการฟาร์มส้มเนี่ยมันยากกว่าการฟาร์มปกติ ดังนั้นนะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเช็คพุ่มเสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ ห้า เรื่องที่คนเล่น jungle ต้องรู้นะครับซึ่งคลิปนี้เป็นตำแหน่งสุดท้ายของ rov Info Series ห้า เรื่องที่คนเล่น rov ต้องรู้แล้วนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยพี่คิดว่าเป็นตำแหน่งที่เล่นยากที่สุด มันต้องเชื่อดเฉือนมันต้องหัวไวมันต้องดู minimap เร็วมันต้องแบบหลายๆอย่างอะดังนั้นหลายๆครั้งเนี่ยคนที่แบบมี skill play สูงเนี่ยเขาจะ jungle เก่ง ก็หวังว่าซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ให้ความรู้กับทุกคนที่เล่นเกมเลยนะครับซึ่งทั้ง ห้า คลิปเนี่ยแนะนำว่าดูทั้งหมดเลย ไม่ใช่ว่าเล่นตำแหน่งนี้เราจะดูเฉพาะคลิปนี้นะครับเพราะว่าการเล่นเป็นทีมการมีทีมเวิร์กที่ดีนั้น นอกจากรู้หน้าที่ตัวเองเนี่ยเราต้องรู้หน้าที่คนอื่นด้วย มันจะทำให้เรากับทีมสามารถ synergy กันได้อย่างดี แล้วชัยชนะเนี่ยจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ